สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แหม่มจะพามาดูวิธีแก้งานนะคะ สมมุติว่าเราปักไปแล้วก็คือในส่วนของสีขาวนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบไม่ถูกใจเราอยากจะปักเพิ่มนะคะ โดยเราจะใส่ไหมสีฟ้าเข้าไปนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ พี่แหม่มใช้ไหมสี่เส้นนะคะ เริ่มจากแทงเข็มขึ้นมาเลยนะคะ จะปักเป็นปมเล็กๆนะคะ ไหมทางซ้ายนะคะ พาดไปทางขวาค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงแล้วก็จับไว้แน่นๆ แล้วก็แทงเข็มลงไปค่ะ เป็นวิธีปักเหมือนตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อก็พี่แหม่มได้ลงวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แหม่มจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูวิธีการปักเสื้อผืนนี้ได้เลยนะคะ นี่ก็แทงเข็มขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ปักขึ้นมาค่ะ ดึงให้แน่นแล้วก็ปักลงไปค่ะ แล้วก็แทงเข็มขึ้นมา แล้วก็ปักนะคะ แทงเข็มลงไปปักขึ้นมา นี่ค่ะ เชื่อว่าน้องๆทุกคนปักได้นะคะ ต่อไปจะมาดูเทคนิคนะคะ วิธีปักให้มันเร็วขึ้นนะคะ ก็คือแทงเข็มลงไปพร้อมกับปักขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากที่เราปักลงแล้วก็ปักขึ้น ทีนี้เราก็เปลี่ยนมันเป็นปักลงแล้วก็ขึ้นมาพร้อมกันเลยค่ะ เดิมค่ะ อันนี้จะเป็นเทคนิคนะคะ ก็คือวิธีปักให้เร็วขึ้นนะคะ ไม่ต้องแทงหลายรอบนะคะ ปักขึ้นมาแทงเข็มลงไปพร้อมกับปักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ มือซ้ายนะคะ มือซ้ายจับไหมไว้ แล้วก็แทงเข็มขึ้นมา ถ้าเราไม่จับไว้นะคะ มันจะหลวมนะคะ เราก็จับไว้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แทงเข็มขึ้นมา พร้อมกับปักลงไปนะคะ ปักลงไปแล้วก็แทงเข็มขึ้นมาค่ะ ค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้น้องๆนะคะ ปักได้เร็วขึ้นนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ระวังไหมจะพันกันด้วยนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปจนกว่าจะเสร็จเลยนะ ตอนนี้เราก็ปักใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อ่า สมมติว่าเราปักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน พอเราปักเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะสวยกว่าเดิมจากที่เราปักแต่สีขาวนะคะ รู้สึกว่าอืมมันขาดองค์ประกอบนะคะ เราก็สามารถปักเพิ่มได้ ก็จะได้ออกมาเป็นเสื้อที่สวยงามแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ